ค่ะเพื่อนทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวโพนี่ทั้งหมดที่เราชอบกันค่ะ ที่ชอบไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ ไปเลย ตัวแรกจะเป็นตัวนี้ค่ะ Sweetie Belle เนาะเพราะว่า มันน่ารักดี เพราะมันน่ารักดีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มี cutie mark เนาะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปก็เป็น Pinkie Pie นะคะ โอเค Pinkie Pie ต่อไปก็จะเป็น Applejack นะคะ ค่ะ โอเคต่อไป อุ้ยขอโทษค่ะ ต่อไปจะเป็น Rarity นะคะ Rarity ค่ะ ต่อไปจะเป็น ตัวนี้ค่ะ เราตั้งชื่อให้มันว่าไลล่าเนาะ ตัวนี้ชื่อว่าไลล่า ตรง cutie mark เนี่ย มันหลุดออกไปแล้วเนาะ เป็นของไม่แท้นะ ต่อไปก็เป็นตั้งชื่อให้มันว่าคริสตัลนะคะ cutie mark มันยังไม่หลุดเนาะ เป็นของไม่แท้เหมือนกัน ค่ะ ต่อไปก็เป็น เราตั้งชื่อให้มันว่าอลิซาเบธนะคะ ค่ะ อลิซาเบธ ต่อไปก็ เป็นตั้งชื่อให้มันว่า Orange นะคะ Orange อุ้ยขอโทษค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กล้องมันจะสั่นๆนิดนึงนะ Orange นะคะ ชื่อว่า Orange ต่อไปก็ชื่อว่า Blue ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Blue เนาะ โอเค ต่อไปก็ตัวนี้ชื่อว่าลิลลี่ค่ะ ก็ชอบอยู่นิดหน่อยนะ ตรงตามันแปลก เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่เหมือนตัวอื่นอะ ไม่เหมือนตัวเนี้ย เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ลบตามันเนาะ เราลบตามันนะคะ ตรงนี้เราลบตามันออกไป แล้วก็เอาปากกามาเขียน มันก็เลยตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าลิลลี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Flower ค่ะ ต่อไปตัวนี้ ตัวนี้ก็ชื่อว่า อะไรนะ มินนี่นะคะ ชื่อว่ามินนี่หรือกันเนาะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ เป็นตัวใหญ่นะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ มันจะมีเสียงกล้องนิดนึง เพราะว่ากล้องเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้ชื่อว่าโรสค่ะ เพราะว่าคลิปที่มามันเป็นดอกกุหลาบเนาะ เคก็หมดละค่ะสำหรับโพนี่ของเรา เคค่ะ เพื่อนๆคะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับการ รีวิวโพนี่ที่เราชอบนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย